สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสรุปผลงานเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานก็ฮานอยก็จะเข้า ตัวนี้นะครับ เก้าสอง ข้างล่างออก สองเก้า ก็ถือว่าเข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นสรุปของรัฐบาลนะครับ ของรัฐบาลไทยเมื่อวานที่ผมไม่ไปนะครับ ก็จะมีเด่นหนึ่ง เด่นสองนี่ก็เข้านะครับ ก็มาเหมือนกันนะครับหนึ่งมาบนสองมาล่างนะครับ ตัวนี้ก็เข้านะครับ ให้ไปสองศูนย์ก็ออกศูนย์สองก็ถือว่าเข้านะครับ ที่ไม่เข้าเลยก็คือหวยลาวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ไปของวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้ของวันนี้ นะครับ เด่นของวันนี้ก็จะเป็น เด่นนะครับ หกครับ แล้วก็เจ็ดครับ เด่นหกก็จะเป็นนะครับ เด่นหกก็จะเป็นหกเจ็ด หกเก้า หกห้า หกแปดนะครับ ไปทางเด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ดแปด เจ็ด หนึ่ง ไปตัวกันนะครับ ตัวกันก็จะมี หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกหนึ่งนะครับ ไปทางด้านสามตัวนะครับสามตัวก็จะมี หก เจ็ด ห้า แล้วก็หก เจ็ด แปดครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ตลอดปีและตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับผม